อาณาจักรล้านช้างก่อตั้งขึ้นในรัชสมัยของพญาฟ้างุ้ม และเป็นหนึ่งในอาณาจักรที่มีความยิ่งใหญ่ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ช่วงศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบหก อาณาจักรแห่งนี้ครอบคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ตั้งแต่ลุ่มน้ำโขงตอนกลางไปจนถึงพื้นที่ในปัจจุบันที่ครอบคลุมประเทศลาวส่วนใหญ่ และบางส่วนของไทยกัมพูชาและเวียดนาม ความรุ่งเรืองของล้านช้างเห็นได้จากความเจริญทางวัฒนธรรมสถาปัตยกรรม และพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะพระธาตุหลวงในนครเวียงจันทน์ที่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและศรัทธาของประชาชนในยุคนั้น สาเหตุแห่งการแยกตัว ความรุ่งเรืองของล้านช้างเริ่มเสื่อมลงในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเจ็ด จากปัญหาภายในอาณาจักร เช่นความขัดแย้งในราชวงศ์ ความไม่พอใจของขุนนางบางกลุ่ม และการขาดความเป็นเอกภาพในการบริหารราชการ ประกอบกับการรุกรานจากอาณาจักรเพื่อนบ้าน เช่นสยามและพม่า ทำให้อำนาจของล้านช้างอ่อนแอลง จนในที่สุดอาณาจักรต้องแยกตัวออกเป็นสามส่วนได้แก่ หนึ่ง อาณาจักรหลวงพระบาง ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของลุ่มน้ำโขง มีเมืองหลวงอยู่ที่หลวงพระบาง อาณาจักรแห่งนี้มุ่งเน้นการรักษาเอกลักษณ์ทางศิลปวัฒนธรรมและความสัมพันธ์กับจีน เพื่อรักษาอำนาจของตน สอง อาณาจักรเวียงจันทน์ ตั้งอยู่บริเวณตอนกลางของลุ่มน้ำโขง โดยมีเวียงจันทน์เป็นศูนย์กลาง อาณาจักรนี้เป็นศูนย์กลางทางการค้าและศาสนา แต่ต้องเผชิญการคุกคามจากอาณาจักรสยามที่ต้องการควบคุมเส้นทางการค้าในลุ่มน้ำโขง สาม อาณาจักรจำปาสัก ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของลุ่มน้ำโขง มีบทบาทสำคัญในการติดต่อการค้ากับอาณาจักรเขมรและเวียดนาม บทบาทของสยามในการแยกตัวของล้านช้าง ในช่วงที่อาณาจักรล้านช้างกำลังเผชิญความยากลำบาก สยามในยุคอยุธยาและต้นกรุงรัตนโกสินทร์เริ่มขยายอิทธิพลในภูมิภาคนี้ โดยอาศัยทั้งการทูตและการทหารเพื่อควบคุมอาณาจักรต่างๆที่แยกตัวออกมาจากล้านช้าง การควบคุมของสยามมีผลกระทบอย่างมากต่อความมั่นคงของแต่ละอาณาจักร โดยเฉพาะอาณาจักรเวียงจันทน์ที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของสยามในที่สุด ผลกระทบจากการแยกตัว การแยกตัวของล้านช้างนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองและเศรษฐกิจในภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ความขัดแย้งระหว่างอาณาจักรต่างๆที่แยกตัวออกมา รวมถึงแรงกดดัน จากสยามพม่าและเวียดนาม ส่งผลให้ภูมิภาคนี้กลายเป็นเวทีแห่งความขัดแย้งที่ยาวนาน มรดกที่ยังคงอยู่ แม้ว่าล้านช้างจะสิ้นสุดในฐานะอาณาจักร แต่ความเจริญทางวัฒนธรรมของล้านช้าง ยังคงปรากฏอยู่ในปัจจุบัน ผ่านศิลปกรรมวัฒนธรรมและศาสนา โดยเฉพาะในประเทศลาว ซึ่งยังคงยึดถืออัตลักษณ์ของล้านช้าง เป็นรากฐานของชาตินิยม ประวัติศาสตร์ของการแยกตัวของอาณาจักรล้านช้าง ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของความขัดแย้ง แต่ยังสะท้อนถึงความพยายามของชุมชนในภูมิภาคนี้ที่จะรักษาอธิปไตยของตน ในขณะเดียวกันก็ต้องเผชิญกับแรงกดดันจากอำนาจที่ใหญ่กว่า ในบริบทของภูมิภาคที่เปลี่ยนแปลงไป ความล่มสลายของอาณาจักรเวียงจันทน์บทเรียนแห่งความขัดแย้งในประวัติศาสตร์ลาว ความล่มสลายของอาณาจักรเวียงจันทน์ถือเป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในหน้าประวัติศาสตร์ลาว และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงต้นคริสตวรรษที่ สิบเก้า ระหว่างรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม เมื่อเจ้าอนุวงศ์กษัตริย์แห่งเวียงจันทน์ก่อกบฏต่อสยาม ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่นำไปสู่การล่มสลายอย่างสมบูรณ์ของเวียงจันทน์ ความขัดแย้งที่นำไปสู่การกบฏ หลังจากที่อาณาจักรล้านช้างเวียงจันทน์ตกอยู่ภายใต้การปกครองของสยาม ในศตวรรษก่อนเจ้าอนุวงศ์ผู้ครองราชย์แห่งเวียงจันทน์พยายามรักษาอธิปไตยของอาณาจักรตน และเริ่มแสดงเจตจำนงต่อต้านอำนาจของสยาม ความไม่พอใจที่สะสมมายาวนานจากการถูกควบคุมทั้งในด้านการปกครองและทรัพยากร ทำให้เจ้าอนุวงศ์ตัดสินใจก่อกบฏ โดยได้รับแรงสนับสนุนจากชนชั้นปกครองในลาวบางส่วน เจ้าอนุวงศ์เริ่มดำเนินการส่งกำลังทหารเข้าโจมตีหัวเมืองชายแดนของสยาม โดยหวังที่จะยึดคืนดินแดนที่เคยเป็นของอาณาจักรล้านช้าง แม้ว่าในช่วงแรกการก่อกบฏของเจ้าอนุวงศ์จะประสบความสำเร็จบางส่วน แต่การจัดการเชิงยุทธศาสตร์ และความแข็งแกร่งของกองทัพสยาม ได้ทำให้สถานการณ์พลิกผันอย่างรวดเร็ว การตอบโต้ของสยาม เมื่อได้รับทราบถึงการกบฏครั้งนี้ รัชกาลที่สามทรงมีพระบัญชาให้ส่งกองทัพหลวงไปปราบปราม โดยมีการจัดเตรียมกำลังพลและยุทโธปกรณ์อย่างเต็มที่ กองทัพสยามสามารถตีโต้กองกำลังของเจ้าอนุวงศ์และบุกยึดเมืองเวียงจันทน์ได้ในที่สุด หลังจากการยึดเมืองสำเร็จ รัชกาลที่สามทรงมีพระบัญชาให้ทำลายเมืองเวียงจันทน์ลงจนสิ้นซาก ทั้งพระราชวังวัดวาอาราม และโบราณสถานที่เป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมของอาณาจักรถูกเผาทำลาย เหลือเพียงพระธาตุสำคัญบางส่วน เช่นพระธาตุหลวงที่ยังคงหลงเหลือเป็นอนุสรณ์ของอดีต ชะตากรรมของเจ้าอนุวงศ์ เจ้าอนุวงศ์ถูกจับกุมพร้อมด้วยพระราชวงศ์และผู้สนับสนุนจำนวนมาก หลังจากนั้นเขาถูกนำตัวมาประจานในกรุงสยาม โดยมีการคุมขังในกรงเหล็ก และแสดงไว้กลางพระนคร เพื่อแสดงถึงผลลัพธ์ของการต่อต้านอำนาจของสยาม นี่เป็นบทเรียนที่แสดงให้เห็นถึงการลงโทษอันรุนแรงต่อผู้ที่เป็นกบฏ เจ้าอนุวงศ์เสียชีวิตในกรุงสยาม ซึ่งนับเป็นจุดสิ้นสุดของสายกษัตริย์แห่งเวียงจันทน์อย่างสิ้นเชิง และทำให้อาณาจักรเวียงจันทน์กลายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสยาม ผลกระทบที่ตามมา การล่มสลายของเวียงจันทน์มีผลกระทบในหลายด้าน ทั้งในแง่การเมืองวัฒนธรรมและจิตวิญญาณของประชาชนลาว การสูญเสียเมืองหลวงและศูนย์กลางทางวัฒนธรรมของอาณาจักรทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมและการปกครองในภูมิภาค การควบคุมของสยามได้ขยายอิทธิพลไปยังดินแดนลาวมากขึ้น ส่งผลให้ลาวต้องปรับตัวต่อการปกครองของสยามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ มรดกทางประวัติศาสตร์ เหตุการณ์นี้ยังคงมีบทบาทสำคัญในความทรงจำของชาวลาวและในประวัติศาสตร์ภูมิภาค การล่มสลายของอาณาจักรเวียงจันทน์ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องราวของสงครามและความพ่ายแพ้ แต่ยังสะท้อนถึงความพยายามในการรักษาอธิปไตยและอัตลักษณ์ของชนชาติ ในช่วงเวลาที่ต้องเผชิญกับการแผ่ขยายอำนาจของมหาอำนาจในภูมิภาค เชื้อสายเจ้าอนุวงศ์ที่ยังคงอยู่ แม้ว่าเจ้าอนุวงศ์จะสิ้นพระชนม์ในสถานการณ์ที่น่าเวทนา และเป็นที่สะเทือนใจของผู้คนในยุคนั้น แต่เชื้อสายของพระองค์ไม่ได้ดับสูญไปพร้อมกับพระองค์ หากแต่ยังคงสืบทอดต่อมาและมีบทบาทสำคัญในราชสำนักสยาม ในเวลาต่อมา เป็นเครื่องยืนยันถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างสยามและลาวในยุคประวัติศาสตร์ เจ้าสุทธิสารโป้ตัวอย่างของการปรับตัวและการให้อภัย หนึ่งในพระโอรสสำคัญของเจ้าอนุวงศ์ที่ได้รับการกล่าวถึงอย่างเด่นชัดคือ เจ้าสุทธิสารโป้ซึ่งนับเป็นพระโอรสองค์โตของพระองค์ หลังจากความพ่ายแพ้ของเจ้าอนุวงศ์และการสิ้นพระชนม์ที่กรุงสยาม เจ้าสุทธิสารโป้ซึ่งเดิมถูกส่งตัวมายังกรุงสยามในฐานะเชลย ได้รับพระราชทานอภัยโทษจากราชสำนักสยาม ในเวลาต่อมาการอภัยโทษครั้งนี้ นับเป็นตัวอย่างของการแสดงพระเมตตาจากพระมหากษัตริย์แห่งกรุงสยามต่อเชื้อสายของเจ้าอนุวงศ์ การกลับเข้าสู่ระบบราชการในสยาม หลังจากได้รับอภัยโทษ เจ้าสุทธิสารโป้ได้รับโอกาสให้กลับเข้ามามีบทบาท ในราชสำนักสยาม โดยมีหน้าที่ในด้านการปกครองบางส่วน ทั้งนี้การที่ลูกหลานของเจ้าอนุวงศ์ได้รับตำแหน่งราชการในกรุงสยาม สะท้อนถึงแนวคิดทางการเมืองของสยามในยุคนั้น ที่มุ่งรวมศูนย์อำนาจ พร้อมทั้งรักษาความสัมพันธ์กับกลุ่มชนต่างๆ ในลักษณะที่ไม่ตัดขาด หรือทำลายรากเหง้าของผู้ที่เคยเป็นศัตรู เชื้อสายที่ยังคงสืบทอดในปัจจุบัน ลูกหลานของเจ้าอนุวงศ์ในสายสกุลนี้ยังคงสืบเชื้อสายต่อมาในสังคมไทยยุคต่อมา โดยบางส่วนได้สมรสกับชนชั้นนำในสยาม และมีบทบาทสำคัญในระบบราชการ รวมถึงการค้าและการพัฒนาสังคม ตัวอย่างเช่น เชื้อสายบางคนได้เป็นขุนนางในราชสำนัก ในขณะที่บางคนมีบทบาทในภาคธุรกิจและวงการอื่นๆ บทบาทในประวัติศาสตร์ การดำรงอยู่ของเชื้อสายเจ้านุวงศ์เป็นสิ่งที่ช่วยเชื่อมโยงประวัติศาสตร์ของสองดินแดน คือสยามและลาว แม้ว่าเหตุการณ์ในอดีตจะเต็มไปด้วยความขัดแย้ง แต่สายสัมพันธ์ทางสายเลือดและการประนีประนอมในระดับหนึ่ง ได้นำมาซึ่งความต่อเนื่องทางวัฒนธรรม และการเมืองในภูมิภาค เชื้อสายเจ้าอนุวงศ์กับความทรงจำทางประวัติศาสตร์ การสืบทอดของเชื้อสายเจ้าอนุวงศ์ไม่เพียงแต่เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ของความต่อเนื่องในยุคเปลี่ยนผ่าน แต่ยังสะท้อนถึงความยืดหยุ่นและการอยู่รอดของชนชั้นนำลาว ที่สามารถปรับตัวในระบบการปกครองใหม่ในสยาม เรื่องราวของเชื้อสายเจ้าอนุวงศ์ยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนในยุคปัจจุบันศึกษา และเข้าใจความซับซ้อนของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ดังนั้นแม้เจ้าอนุวงศ์จะจากไป แต่พระองค์ได้ทิ้งร่องรอยสำคัญผ่านเชื้อสายของพระองค์ที่ยังคงมีบทบาทในประวัติศาสตร์ และสังคมไทยยังไม่เสื่อมคลาย ความลับของเชื้อสายที่เชื่อมโยงลาวไทย เมื่อพิจารณาถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานของลาวและไทย ความสัมพันธ์ระหว่างสองดินแดนไม่ได้จำกัดเพียงการค้าขายหรือสงครามเท่านั้น แต่ยังแฝงอยู่ในสายเลือดและเชื้อสายของราชวงศ์และบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์อีกด้วย ตัวอย่างที่ชัดเจนคือเจ้าอนุวงศ์แห่งนครเวียงจันทน์ ผู้ซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในการต่อต้านอำนาจของสยามในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบเก้า แม้ในที่สุดความพยายามของเจ้าอนุวงศ์จะสิ้นสุดลงด้วยความพ่ายแพ้ แต่เชื้อสายของพระองค์กลับมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ที่ถูกซ่อนไว้ หนึ่งในผู้สืบเชื้อสายของเจ้าอนุวงศ์ที่มีชื่อเสียงคือ เจ้าสุทธิสาร ผู้มีบทบาทสำคัญในสังคมไทยในยุคต่อมา เชื้อสายของพระองค์ได้รับการกล่าวถึงในบันทึกประวัติศาสตร์และงานเขียนบางส่วน ว่าเป็นสายเลือดที่เชื่อมโยงระหว่างลาวและไทย ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าความสัมพันธ์ระหว่างสองดินแดนนี้ไม่เพียงแค่เรื่องการเมืองและอำนาจ แต่ยังรวมถึงมิติส่วนตัวและความสัมพันธ์ทางสายเลือดด้วย นอกจากนี้ยังมีเรื่องราวของธิดาเจ้าอนุวงศ์อีกหลายพระองค์ ที่ไม่ได้รับการบันทึกอย่างเป็นทางการในประวัติศาสตร์ไทย แต่กลับปรากฏในงานเขียนของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชผู้ซึ่งได้อ้างถึงธิดาของเจ้าอนุวงศ์ที่เข้ามามีบทบาท ในราชสำนักสยาม งานเขียนเหล่านี้ได้เปิดเผยความจริงที่ซับซ้อนเกี่ยวกับความเชื่อมโยงของสายเลือด และความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์ที่เกินกว่าพรมแดนหรือความขัดแย้ง สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าแม้ลาวและไทยจะมีประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยการต่อสู้และการครอบครอง แต่ความสัมพันธ์ในเชิงครอบครัวและสายเลือดกลับดำเนินไป และมีบทบาทสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติที่ยังคงสืบเนื่องจนถึงปัจจุบัน เจ้าเพชรราช อุปราชผู้มีบทบาทสำคัญและสายสัมพันธ์ลาวไทย เจ้าเพชรราชถือเป็นบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ลาว ไม่เพียงแต่ในฐานะอุปราชผู้มีบทบาทสำคัญต่อการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในยุคนั้น แต่ยังได้รับการยกย่องในฐานะนายกรัฐมนตรีคนแรกของลาวในยุคใหม่ เจ้าเพชรราชมีวิสัยทัศน์ที่ก้าวหน้าและมีบทบาทสำคัญในการพยายามสร้างความสัมพันธ์ทางการเมืองและวัฒนธรรมระหว่างลาวและไทย หนึ่งในแง่มุมที่น่าสนใจคือแนวคิดของเจ้าเพชรราชที่ต้องการรวมลาวเข้ากับไทย ซึ่งเป็นเรื่องที่สะท้อนถึงความใกล้ชิดทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของทั้งสองประเทศ ยิ่งไปกว่านั้น ท่านยังมีความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ลึกซึ้งกับบุคคลสำคัญในไทย อย่างเช่นพลเอกชวลิตยงใจยุทธ อดีตนายกรัฐมนตรีของไทย ความสัมพันธ์นี้เกิดจากหม่อมอภิพร พระชายาคนสุดท้ายของเจ้าเพชรราช ซึ่งเป็นลูกสาวของร้อยเอกชั้นยงยุทธผู้เป็นบิดาของพลเอกชวลิต ความเกี่ยวพันทางเครือญาตินี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องส่วนตัว แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของสายใยที่เชื่อมโยงระหว่างผู้นำสองประเทศในช่วงยุคอดีตและยุคปัจจุบัน ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นนี้ส่งผลต่อการสร้างความร่วมมือในหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองวัฒนธรรมหรือความมั่นคง ในมุมมองทางการเมือง ความสัมพันธ์ระหว่างลาวและไทยได้รับการเสริมสร้างด้วยความเกี่ยวพันเชิงเครือญาติของเจ้าเพชรราช ท่านถือเป็นบุคคลที่แสดงให้เห็นถึงบทบาทสำคัญของสายสัมพันธ์ส่วนตัว ในการส่งเสริมความเข้าใจและความร่วมมือระหว่างสองประเทศ นอกจากนี้แนวคิดและนโยบายของเจ้าเพชรราชยังมีอิทธิพลต่อการสร้างสะพานเชื่อมโยงที่มั่นคงระหว่างลาวและไทย ซึ่งยังคงมีผลสืบเนื่องมาถึงยุคปัจจุบัน ดังนั้นบทบาทของเจ้าเพชรราชจึงไม่เพียงแต่จำกัดอยู่ในกรอบของประวัติศาสตร์ลาวเท่านั้น แต่ยังมีความหมายที่สำคัญต่อภูมิภาค โดยเฉพาะความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นระหว่างลาวและไทย ที่ยังคงสืบทอดและพัฒนาอย่างต่อเนื่องในยุคสมัยใหม่ เรื่องราวของเชื้อสายที่เชื่อมโยงนี้ยังคงเป็นเครื่องยืนยันถึงความผูกพันในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเพียงแค่การเมืองหรืออาณาเขต ดังนั้นการศึกษาประวัติศาสตร์และเชื้อสายของบุคคลสำคัญเหล่านี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การย้อนรอยอดีต แต่ยังเป็นกุญแจสำคัญในการทำความเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างลาวและไทยในมิติที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นอีกด้วย เรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวข้องระหว่างลาวและไทยนั้น ไม่เพียงแค่สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนในเชิงการเมืองและอำนาจเท่านั้น แต่ยังชี้ให้เห็นถึงสายสัมพันธ์ที่ฝังลึกอยู่ในมิติของวัฒนธรรมประเพณี และความสัมพันธ์ทางสายเลือดที่เชื่อมโยงกันมาอย่างยาวนาน แม้ว่าในบางช่วงเวลาประวัติศาสตร์ทั้งสองฝ่าย อาจต้องเผชิญกับความขัดแย้ง การแยกตัวหรือความพยายามที่จะสร้างเอกลักษณ์แห่งชาติที่แตกต่าง แต่ในขณะเดียวกันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความสัมพันธ์นี้ก่อให้เกิดความคล้ายคลึงกันหลายประการในวิถีชีวิตและการปฏิบัติทางวัฒนธรรม การแยกและรวมกันของอาณาจักรในภูมิภาคนี้ไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรล้านช้าง สุโขทัย อยุธยาหรือรัตนโกสินทร์ ล้วนส่งผลกระทบต่อการกำหนดขอบเขตและอัตลักษณ์ของสองชาติอย่างลึกซึ้ง ทั้งนี้การก่อกบฏของเหล่าขุนนาง การย้ายถิ่นฐานของประชากร และการต่อรองอำนาจระหว่างรัฐ เป็นอีกปัจจัยสำคัญที่สะท้อนถึงกระแสการเปลี่ยนแปลงในภูมิภาคที่เชื่อมโยงถึงกัน นอกจากนี้ประวัติศาสตร์ยังสะท้อนถึงความพยายามในการหลอมรวมอัตลักษณ์และสร้างความเข้าใจระหว่างกันในยุคสมัยใหม่ โดยเฉพาะในบริบทที่ลาวและไทยมีการพัฒนาและเชื่อมต่อกันมากขึ้น ทั้งทางเศรษฐกิจการเมือง และวัฒนธรรม ความสัมพันธ์ในเชิงสายเลือดซึ่งมีรากฐานมาจากประวัติศาสตร์อันยาวนาน ก็ยังคงเป็นสิ่งที่ช่วยยืนยันว่าชนสองชาติไม่ได้แยกขาดจากกันโดยสิ้นเชิง ทั้งหมดนี้ชี้ให้เห็นว่าประวัติศาสตร์ของลาวและไทยไม่ได้ดำเนินไปในเส้นทางที่ขนานกัน แต่กลับมีการเชื่อมโยงที่ซับซ้อนและลึกซึ้งในแบบที่เราอาจมองข้าม การทำความเข้าใจและยอมรับความสัมพันธ์เหล่านี้ จะช่วยให้เรามองเห็นภาพรวมของอดีต และช่วยให้ทั้งสองชาติสามารถสร้างอนาคตที่แข็งแกร่งและเป็นมิตรต่อกันได้อย่างยั่งยืน ในท้ายที่สุดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ไม่ได้เป็นเพียงการมองย้อนกลับไปยังอดีต แต่ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้เราเข้าใจปัจจุบัน และเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยุคที่การเชื่อมต่อระหว่างชาติ ไม่ได้หยุดอยู่แค่เพียงเรื่องของเขตแดนทางภูมิศาสตร์ แต่ยังรวมถึงมิติของวัฒนธรรม และความร่วมมือในทุกระดับอีกด้วย